อ๋อก็เคยมีทำงานบัญชีอะแบบสอนแบบสอนงานก็ช้าเลยพี่รวบมาเลยพี่จะให้หนูทำอะไรหนูไม่ไหว
เออสรุปพอรวบไปก็ทำไม่ได้
เอ้ยทำได้อยู่คือแบบมันช้าจริง
เขาสอนช้าไปเขาสอนอ่านกอไก่ใช่ไหม
เป็นบัญชีที่แบบว่าคนเก่าๆอ่ะสี่สิบห้าสิบอ่ะเขาแบบเห็นงานอยู่แบบในตำนานอ่ะ
คือตอนที่เราเข้าไปเป็นเด็กใหม่อ่ะการเรียนรู้งานมันไม่ได้จำเป็นว่าเราต้องเรียนช้าๆคือบางทีคนสอนเขากลัวเราไม่เข้าใจ
นี่ไง อันนี้คือแบบโอ้โห มันกอไก่ไปพี่เอามาเลย
อืมคนสอนเราเขาก็กลัวเราไม่ทันไงมันไม่ผิดหรอกบางทีเขาสอนช้าไปอ่ะแทนที่อาทิตย์หนึ่งใช่ไหมสัปดาห์หนึ่งเราจะเรียนรู้ได้สิบเรื่องกลายเป็นสัปดาห์หนึ่งเรียนรู้ได้เรื่องเดียวตัวเราเองก็เบื่อ ถูกไหมเราก็ต้องกล้าที่จะยืนยันว่าพี่หนูขอเร็วกว่านี้ได้ไหมหนูขอยากกว่านี้ได้ไหมหนูขอ ไปทำงานจริงเลยแล้วสอนจากงานจริงได้ไหมเพราะว่าบาง
พานี่บอกว่าหนูของานทั้งหมดมาเลยค่ะหนูไม่ไหวแล้วค่ะ
<laughs> เพราะว่าบาง
สองวันหนูง่วงมากเลย
การเรียนรู้อ่ะมันมันน่าเบื่อต้องยอมรับอ่ะนะเพราะว่าเราเรียนกันมาตลอดชีวิตอ่ะทำงานจริงมันได้ประสิทธิภาพมากกว่าการเรียนด้วยซ้ำเราได้เห็นปัญหาจริงๆแต่ว่าก็ต้องยอมรับนะว่าอันไหนทำไม่ได้คุณก็ต้องกล้าที่จะถามกล้าที่จะขอความเห็นขอความช่วยเหลือ อย่าลืมว่าไม่ว่าเราจะจบใหม่หรือเข้าทำงานใหม่ต่อให้มีประสบการณ์อ่ะเข้าไปบริษัทใหม่ตำแหน่งเดิมระบบงานมันก็เป็นระบบใหม่ก็ต้องเรียนรู้เหมือนกันพี่ก็เป็นพี่ก็เชื่อว่าพาก็เป็น